สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้มีของมารีวิวนี่ ซื้อมาจาก Shopee นะ 80 กว่าบาทคืออะไร เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ผมซื้อเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ Gopro Hero 12 ถูกไหม 12 ตอนนี้มันเพิ่มฟังก์ชันอันหนึ่งขึ้นมาก็คือ Tripod Mount Tripod Mount ผมให้เพื่อนๆดู Tripod Mount นี่หน้าตาแบบนี้ นี่ Hero 12 นะ มันจะเป็นขาเมาส์กล้อง เคียว 104 นะ ซึ่งของเดิมของ GoPro มันจะเป็นแบบนี้
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ผมว่าเพื่อนๆรู้ดีว่าเวลาที่เราอยากจะเมาส์อ่ะ มันต้องถอด แล้วก็ใส่เข้าไป เสียเวลาไหม เสียเวลานะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มาทุ่นเวลา มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับตัว DJI ที่เป็นตัว DJI Action นะ ที่มันเป็นลักษณะของตัว Quick Release แบบเป็นแม่เหล็ก อันนั้นบอกเลยว่าเร็วจริงๆ อันนั้นยอมรับเร็วครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำคือแบบนี้ ชุดนี้ บางคนอาจจะบอกแพงเนาะตั้ง80 กว่าบาท แต่ผมบอกก่อนอันนี้เป็นโลหะครับ เป็นอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ชุดนี้ที่เขาให้มาด้วยเนี่ยเขาให้ตัวหกเหลี่ยมมาด้วยเพื่อใช้สำหรับไขตัวนี้เพื่อปล่อยน็อต ตัวนี้ออกมา แต่ถ้าถามผมก็ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็น นะเพราะว่ายังไงเราก็ไขอยู่แล้ว ถามว่าทำไมต้องไขแบบนี้ คือไอ้ตัวเกลียว1/4ตัวนี้ของกล้องเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปซื้อพวกที่แบบเป็นตัวที่ต่อ GoPro อ่ะ มันจะเป็นลักษณะของการที่เราต้องเอา GoPro หมุน ซึ่งในบางตำแหน่งเนี่ยลองนึกภาพนะ สมมติผมยึดอย่างนี้ถูกปะ เพื่อนๆจะเอา GoPro หมุนไง มันก็ต้องคลาย เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู มันก็ต้องคลาย เนี่ยผมยึดก็แบบนี้ มันเป็นอลูมิเนียมนะ เพราะฉะนั้นมันจะยึดยากหน่อย เพราะมันหนานะครับ เดี๋ยวผมยึดก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอยึดให้แน่นๆ รูไม่ตรง พอไม่ตรงมัน ยัดยากครับนะโอเค นะไขเข้าไป ไอ้นี้ก็ของ Garmin นะเนี่ย ผมมี Garmin Virb XE ด้วย ก็เป็นอย่างนี้ ปกติแล้วอะเราจะถ้าอยากจะไขกล้อง ที่เป็น tripod แล้วว่ามันไม่ได้ทำฟังก์ชันลักษณะแบบที่หมุนๆแบบนี้มาให้เนี่ย เห็นไหม หมุนๆแบบนี้มาให้อะเราจะไขตัว GoPro หนีไม่พ้นครับว่าเราคงต้อง ใช้แบบนี้ อาจจะไม่ใช่ GoPro นะเป็นตัวอื่น ก็ต้องหมุนงี้ถูกปะ ซึ่งกรณีที่เราแบบ mounting กับ ตัวหมวกกันน็อกนึกภาพออกไหม อย่างผมเมาส์กับหมวกกันน็อกแน่ๆ ซึ่งหมวกกันน็อกผมเวลาเมาส์ผมจะเมาส์แบบลักษณะคว่ำหน้าลงแบบนี้ เพราะฉะนั้น GoPro ที่ผมจะยึดหมุนไม่ได้ ติด ลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ในกรณีที่มันหมุนได้นี่ไง ก็ง่ายไงถูกไหม ผมก็หมุนแค่นั้นเอง แล้วมันก็ดีกว่าการที่ผมไปนั่งยึดไอตัวอะไรอะตัวยึดแบบเดิมของ GoPro ซึ่งผมว่ามันยึดช้าเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวผมยึดเข้ากับหมวก ผมมันจะก้มมาเนี่ยหมวกผมเป็น full face มันก็ฉายไป อันเนี้ยไม่ใช่ว่าผม เพิ่งเคยซื้อมานะผมซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วอันหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่างานมันดีผมก็เลยซื้อซ้ำ85 บาทก็ถือว่าโอเคมากเพื่อนๆไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอยู่ข้างใต้คอมเมนต์นะครับใช้คำบรรยายเวลาจะเอาออกก็แค่หมุนถูกไหมมันไม่ได้ยากอะไรอ่ะเนี่ยผมก็หมุนออกเนี่ย หมุนเกลียวเนี่ยเห็นไหมแล้วมันทำมาสวยนะเป็นสีแดง เนี่ยก็เอา GoPro ไปได้ละ เห็นปะแล้วตำแหน่งมุมอะไรก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งปรับมุมเชิดไปเชิดมา เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดี ก็เลยซื้อมา เพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้บอกเลยว่า work จริงๆนะส่วนใครที่บอกเอ้ยแล้ว Hero 10 Hero 11 อยากได้ tripod mount แบบนี้ได้ไหมมีนะพวก Ulanzi พวก Telesin มีครับมีชุดแปลงเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ขาพวกนี้ถ้าเพื่อนๆดูจะเห็นว่ามันมีน็อต ไม่รู้กล้องโฟกัสเห็นป่ะมันมีน็อตไขน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนชุดยึด แค่นั้นเองซึ่งจริงๆมันจะมีชุดยึดของ DJI Action ด้วยนะแต่ผมเห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหว 700-800 แพงไปไม่เอา แค่นี้พอละถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 ว่าจะไม่พูดเยอะนี่ก็ล่อไปเกือบ5 นาทีทั้งที่เป็นแค่ตัวหมุน ก็ประมาณนี้ครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ